ที่ตายไปแล้วจะสามารถรับรู้สื่อสารกับคนเป็นได้ไหมครับ
คนที่ตายแล้วต้องมีอภิญญาต้องมี ความสามารถที่จะติดต่อกับจิตใจของผู้อื่นได้ เช่นหลวงปู่มั่นเนี่ยการที่ท่านตายไปนี่ท่านยังมาเข้าในสมาธิของแม่ชีที่เป็นลูกศิษย์ท่านคุณแม่ชีแก้ว แม่ชีแก้วพอดีจะเตรียมตัวไปกราบท่านในวันรุ่งขึ้น หลวงปู่มั่นก็ทราบความคิดของแม่ชีแก้ว พอหลวงปู่มั่นตายไปท่านก็มาเข้าในสมาธิของแม่ชีพอดีพอแม่ชีเธอไม่ต้องมาหาเราแล้ว ร่างกายเธอไปก็จะเจอแต่ซากของเราคือร่างกายของเราแต่เราไม่ได้อยู่แล้ว แม่ชีรู้ก่อนคนอื่นรู้ว่าหลวงปู่มั่นตาย ทั้งที่อยู่ต่างอำเภอด้วยกัน คนที่อยู่ในอำเภอที่แม่ชีอยู่นี่ไม่มีใครรู้ว่าหลวงปู่มั่นตาย มันรู้ว่าตอนสายๆทางอำเภอก็ได้ข่าวมาเขาก็มาแจ้งให้ทางวัดทราบ อันนี้เหมือนเขียนอยู่ในปฏิปทาพระธุดงคกรรมฐานของหลวงตามหาบัวท่านเล่าให้ฟัง
เคย
นั้นคนจะสื่อสารกันได้จิตต้องมีความสามารถที่จะติดต่อกับจิตของดวงอื่นได้
ครับ